สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการรีวิว การวิเคราะห์ข้อมูล แบบที่2นะครับ ก็คือ มีเสียงเรียกร้องจากเพื่อนๆมาว่าอยากจะ หาความยากง่ายของ แบบวัดหรือแบบทดสอบนะครับ เราก็เลยพัฒนา โปรแกรมขึ้นมาเพื่อให้สามารถที่จะวิเคราะห์ความยากง่ายของข้อสอบ นะครับ รวมถึงอำนาจจำแนกของข้อสอบไว้ด้วยนะครับโดยวิธีการเริ่มต้นก็จะทำการเพิ่มงานใหม่ นะครับ เราจะตั้ง ชื่อว่า example ที่2นะครับ ตรงนี้เราจะเป็นการ นะครับ หา ค่าความยาก และอำนาจจำแนก นะครับ คลิกดำเนินการต่อนะครับ ขั้นต่อไปเราก็จะเริ่มทำการสร้างตัวแปรที่เราจะ บันทึกข้อมูลลงไปนะครับ ในที่นี้เราจะ สมมุติให้ มีข้อสอบอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ นะครับ เริ่มต้นด้วย ตัวแปร ID นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวแปรเพศ นะครับ เพศของผู้เรียน ของนักเรียน โดยกำหนดให้ เลข1นะครับ คือ เด็กผู้ชาย นะครับ และเลข2เป็นเด็กผู้หญิง นะครับ ทีนี้เราอาจจะกำหนดค่า missing นะครับ หรือค่าสูญหายไว้เผื่อเรา คีย์ข้อมูลผิดพลาดนะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เรากำหนดให้เลข1กับเลข2เป็นค่าที่เราต้องการ ดังนั้นตอนนี้เราจะกำหนด missing ให้เป็นเลข3ถึง9แล้วก็เลข0นะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่ม สร้าง ตัวแปรที่เป็นข้อคำถามนะครับ ข้อที่1ครับ ทีนี้ถ้าเรามี ข้อสอบที่เป็น ข้อสอบตัวเลือกนะครับ4ระดับหรือ5ระดับเราก็จะทำการ กำหนด นะครับ value ของแต่ละข้อไว้นะครับ อย่างเช่น1คือกอไก่ นะครับ2ขอไข่ 3ขอควาย แล้วก็4งู นะครับกำหนด missing ไว้ที่ไม่ใช่เลข1กับเลข4ก็คือเลข5ถึงเลข9แล้วก็เลข0นะครับ ทีนี้ ในกรณีที่เราสร้าง1มา1ตัวแปรนะครับเราสามารถที่จะเพิ่ม เสร็จแล้วโปรแกรมจะทำการ copy นะครับค่า value กับค่า missing ให้โดยอัตโนมัตินะครับก็ไม่ต้องพิมพ์ เพิ่มเติมอีกต่อไป ก็คือจะเพิ่มแค่ ชื่อตัวแปรกับคำอธิบาย ครับ สมมุติว่าในกรณีนี้มี5ข้อ ครับ ก็จะพิมพ์เข้าไป ครบเรียบร้อย5ข้อนะครับทีนี้ในกรณีที่เป็นแบบทดสอบแบบวัดนะครับหรือข้อสอบเราจะคลิก นะครับที่แบบทดสอบและก็แบบวัดด้วยนะครับเพื่อที่หลังจากที่เราบันทึกข้อมูลแล้วนะครับ หลังจากกำหนดตัวแปรแล้วนะครับ แต่ละข้อเราก็จะมากำหนด เฉลยของ ข้อหรือตัวแปร ที่เป็นข้อสอบนะครับในที่นี้ก็คือ ตัวแปร t1 จนถึง t5 นะครับเราจะเลือกตัวแปร t1 ถึง t5 นะครับมาไว้ทางช่องทางด้านขวามือ แล้วก็คลิกที่ปุ่มดำเนินการต่อ นะครับแล้วเราก็จะมากำหนดเฉลย ของแต่ละข้อกัน นะครับ ตอนนี้เรากำหนดไว้ เฉลยไว้แล้วนะครับ ก็คลิกที่บันทึกเฉลยคำตอบ นะครับ ทีนี้พอเราบันทึกเฉลยคำตอบแล้วเราก็จะมาเริ่มทำการ คีย์ข้อมูลนะครับ เราก็จะทำการคีย์ข้อมูล ผลของการตอบแต่ละข้อนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะ ทำการ คีย์ข้อมูล ทั้งหมด 10 record นะครับหรือว่าเปรียบเสมือนว่ามี นักเรียนอยู่ทั้งหมด4 คนได้10 คนนะครับ คนที่ 6คนที่ 7คนที่ 8คนที่ 9แล้วก็สุดท้ายนะครับคนที่ 10โอเคตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่ทั้งหมด 10 record นะครับจากข้อสอบทั้งหมด 5 ข้อ นะครับขั้นต่อไปเราจะทำการวิเคราะห์หาความยากง่าย นะครับและการมาจำแนกของข้อสอบชุดนี้เราจะมาคลิกที่เมนูคำสั่งที่ชื่อว่ารายงานนะครับ แล้วก็เลือกเมนูมาที่การวิเคราะห์คุณภาพของเครื่องมือ แล้วเราก็จะเลือก เมนูคำสั่งที่ชื่อว่าความยากง่าย นะครับ select อำนาจจำแนกของแบบทดสอบนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะทำการเลือกตัวแปรที่เป็น ข้อคำถามนะครับซึ่งในที่นี้ตัวแปรอื่นที่ไม่ใช่เป็นตัวแปรที่มีเฉลยมันจะไม่ active เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาว่าเราจะเผลอไปเลือกตัวแปรที่ผิด ครับทีนี้เราเลือกมาทั้งหมด 5 ข้อ นะครับก็คือตัวแปรที่ 1 จนถึงที่ 5 เมื่อเลือกมาแล้วเสร็จปั๊บนะครับเราก็จะมาเลือกเทคนิค นะครับว่าเราจะเลือกเทคนิคการวิเคราะห์แบบ 25% 27% 33% หรือว่า 50% ในที่นี้เราจะทดลองเลือกที่ 25% นะครับ เสร็จแล้วจำนวนตัวเลือกนะครับซึ่งก็มีจำนวนตัวเลือกหมายถึงว่าข้อสอบของเราครับเป็นข้อสอบแบบช้อยที่มีกี่ตัวเลือกเราก็จะเลือก ให้ตรงกันซึ่งโปรแกรมจะตั้ง มาตรฐานไว้ที่ 4 ตัวเลือกนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่กำหนด ตัวแปรนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ วิเคราะห์ ผล นะครับ การหาค่าความยาก ค่ามาจำแนกและก็แปลความ ในที่นี้เราใช้เทคนิค 25% นะครับ ซึ่งผลลัพธ์เราก็จะทราบว่า ตัวแปรที่ 1 ครับข้อที่ 1 แถบสีเหลืองหมายถึงข้อเฉลยนะครับ เราจะพบว่า ตัวเลือกที่ 1 นี้นะครับ กลุ่มสูงตอบ ตรงนะครับกับข้อ 1 อยู่ 3 คนกลุ่มต่ำ0นะครับซึ่งคำนวณค่าความยากได้เท่ากับ 0.50 ค่าอำนาจจำแนกเท่ากับ 00 แสดงว่าแปลความว่าข้อนี้ครับตัวเลือกของข้อนี้เนี่ย ยากพอเหมาะนะครับหรือว่าดีมาก แล้วก็มีอำนาจจำแนกที่ดีมาก นะครับ ในขณะที่ตัวเลือกที่2ครับ กลุ่มสูง ไม่มีใครตอบกลุ่มต่ำตอบ2ค่าความยากมีค่าเท่ากับ 0.33 อำนาจจำแนกเท่ากับ 0.67 แสดงว่าตัวเลือกที่2นี้ดีครับเพราะว่ามีคนอ่อน หลงตอบมากกว่า นะครับ ข้ออื่นก็เช่นเดียวกันครับก็จะมี ความถี่ของการตอบของกลุ่มสูงและกลุ่มต่ำแล้วก็มีค่าความยากค่าอำนาจจำแนกแล้วก็การแปลความให้ นะครับอันนี้ก็คือการแสดงผล การวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อหาค่าความยากอำนาจจำแนกและการแปลความของโปรแกรม TARP นะครับหรือ TARP นะครับซึ่งจะต้องพัฒนา ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะสามารถหาความ ยากของทั้งฉบับ หรืออำนาจจำแนกของข้อสอบทั้งฉบับต่อไป เสร็จแล้วเราลองมาวิเคราะห์อีกนิดนึงครับเราลองมาเป็นตัวเลือกที่ 50% แล้วกันนะครับก็คือแบ่งคนออกเป็นครึ่งๆเลย นะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งครับค่าก็จะเปลี่ยนไป นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้ของผู้ใช้นะครับ โปรแกรมนี้ยังอยู่ในระหว่างการทดสอบนะครับหวังว่า ในไม่ช้าเราจะ นำเสนอให้ทุกท่านได้ทดลองใช้กัน คาดว่าจะภายใน1เดือนนี้นะครับ ขอให้ติดตามการวิเคราะห์ข้อมูลอื่นๆต่อไป นะครับขอขอบคุณครับ